แล้วติดไฟแดง
อ้าว
หนีต่อไม่ได้
โอ้โหรถเยอะด้วย
รถเยอะรถติดก็เดินหน้าถอยหลังยึกยักยึกยักอยู่นะน่ะนี่ค่ะ
ใหม่ Parodontax Herbal Fresh ยาสีฟันที่ช่วยลดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของเลือดออกขณะแปรงฟัน เพราะเลือดออกขณะแปรงฟัน อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพเหงือก ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาทั้งกลิ่นปาก เหงือกร่น และอาจนำไปสู่การสูญเสียฟันในที่สุด ช่วยจัดการปัญหาสุขภาพเหงือกด้วยยาสีฟัน Parodontax Herbal Fresh ใหม่ รสชาติดีจากสารสกัดสมุนไพรขิงสะระแหน่และบีบาม ให้ลมหายใจหอมสดชื่น พร้อมพลังสี่เท่าช่วยจัดการคราบพลักอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดสาเหตุหนึ่งของเลือดออกขณะแปรงฟัน ลองเลย Parodontax Herbal Fresh
ถ้าคุณต้องการสบู่ที่ให้ผิวนุ่มหอม พร้อมช่วยปกป้องผิว Lux ช่วยชำระล้างแบคทีเรีย 99.99%พร้อมให้ผิวดูเนียนนุ่ม หอมนาน ดูแลพร้อมช่วยปกป้องผิวสวยของคุณด้วย Lux
ไม่ได้ไปสวนสนุก
กอซิลล่ามาแล้ว
ไม่ได้ไปตามฝัน ไม่ได้อยู่ข้างๆกัน
เป็นไงบ้างลูก ไหวไหมอดทนนะลูก
แล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน
สู้
ความสุขยังคงเกิดขึ้นได้ ถ้าใจไม่ป่วย
ลูกอมฟุตฟิต
อมฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิตอมฟุตฟิตผลไม้ก็มา อมฟุตฟิตความเย็นก็มา อมฟุตฟิตเย็นชื่นใจหอมกลิ่นผลไม้
เย็นสบายปากลูกอมฟุตฟิต
อมฟุตฟิตฟุตฟิต
Soft Clean Normal Saline Solution น้ำเกลือทำความสะอาด มีตัวยาโซเดียมคลอไรด์เป็นยาใช้ภายนอก ล้างคอนแทคเลนส์ ล้างจมูก ทำความสะอาดหัวสิวหลังการรักษาสิว ทำความสะอาดแผลก็ได้
น้ำเกลือขวดใส ฉลากฟ้า ซอฟต์คลีน
เดี๋ยวจะโดรน
ปุ๋ยท็อปวันใช้นิดเดียวก็เอาอยู่ โดนใจเกษตรกร ปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยให้ผลผลิตมหาศาล
โดรนไหม
ใช้เลยท็อปวันปุ๋ยคุณภาพเป๊ะเลย
คุณต้องล้างมือบ่อยแค่ไหน เมื่อกดลิฟต์ เมื่อรับพัสดุก่อนทานอาหาร เมื่อกลับถึงบ้าน ยิ่งล้างบ่อย มือคุณอาจยิ่งแห้งแตก อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อแบคทีเรีย ทาครีมทุกครั้งหลังล้างมือ ดูแลมือตัวเองด้วยวาสลีน
สนับสนุนโดยน้ำเกลือซอฟต์คลีนนอร์มอลซาไลน์ตัวยาโซเดียมคลอไรด์ขวดใส ฉลากฟ้า สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา King Stella Hygienic ทั้งหอม ทั้งฆ่าเชื้อโรค 99.9%เครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำราม ลูกผู้ชายไม่ยอมอ่อนแอ
คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่แยกอ่างศิลานะคะมีรถเก๋งคันหนึ่งตำรวจเขาไล่ตามมาเพราะว่ารู้